Buy low sell high คำง่ายๆที่ทำคนพอร์ตแตกมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะคอนเซปต์เนี่ยมันเร้าใจนักเทรดแต่เดี๋ยววันนี้แอดจะมาบอกครับว่าทำไม buy low sell high มันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น 1. เพราะสูงต่ำของคุณมันไม่ใช่สูงต่ำของรายใหญ่ ที่คุณเห็นว่ามันวิ่งมาเยอะแล้วในภาพ 5 นาที อาจเป็นแค่การเริ่มกลับตัวของภาพ 4 ชั่วโมงก็ได้ครับ 2. ถึงมองถูกรายใหญ่ก็กวาด SL ก่อนค่อยวิ่ง ถ้าหลับหูหลับตาเข้า โอกาสโดน SL แทบจะ 100%ครับ 3. ถ้าคุณโดน SL แล้วไม่หยุดเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับตัวแล้ว จากแค่วันนี้ติดลบนิดหน่อยก็กลายเป็นพอร์ตแตกภายในวันเดียว วิธีแก้นะครับคือการอ่าน multiple time frame ครับ เลือกทิศทางและโซนการเทรดจากภาพใหญ่ รอให้มันเกิดการกวาดหรือกลับตัวก่อน จากนั้นค่อยเปิดภาพเล็กมาเพื่อหา confirmation แล้วค่อยกดเทรดครับ และสุดท้ายนะครับจำไว้ว่าแผนอาจทำให้คุณแพ้บ้าง มันไม่เป็นไร แต่ถ้าพอร์ตแตกนั่นคือคุณใช้อารมณ์เทรดครับผม ถ้าคุณเข้าตาม setup แล้วมันแพ้ก็พอนะครับ อย่าเอาคืนเด็ดขาด ลองทำตามนี้ดูครับแอดคิดว่าไม่เกินเดือนเนี่ยเห็นความแตกต่างแน่นอนครับ แล้วคุณล่ะครับมีประสบการณ์ buy low sell high แบบไหนบ้าง คอมเมนต์มาเล่าได้เลยนะครับ